ชาวราศีพฤษภทุกท่านในช่วงนี้ก็จะมีข่าวดี มาปรากฏให้กับชาวราศีพฤษภนั้น ได้พบกับจุดเด่นเห็นได้ชัดจะเป็นจุดแสงสว่างประกายเกิดขึ้นชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรดวงจิตของท่านนั้นก็จะเกิดการแจ่มใสและเบิกบานจะมีการที่เรียกว่าพัฒนาในจิตใจและอารมณ์ของท่าน ท่านเป็นคนที่เรียกว่าในช่วงก่อนนั้น ท่านเป็นคนใจร้อนจะทำอะไรในช่วงก่อนนั้นท่านก็ทำอย่างลุกลี้ลุกลนหรือว่ารีบๆแต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีพฤษภนั้น จะเป็นคนเรียบง่ายจะเป็นคนพูดจาเรียบร้อยมีนิสัยที่ดีมีมิตรไมตรีกับญาติเพื่อนและก็เพื่อนฝูงต่างๆนานา ถ้าหากว่าใครจะคบหาชาวราศีพฤษภนั้นก็อยู่ในช่วงที่ดีในช่วงนี้ท่านจะมีจิตใจโอบอ้อมอารีรักใคร่พี่น้องและเพื่อนฝูงอีกต่างหากการทำงานนั้นก็มีความบ่งชี้ไปในทางทิศที่ดีท่านเป็นคนที่เรียกว่าไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครจะทำงานก็ด้วยจิตใจเข้มแข็งและซื่อตรงอยู่กับผลงานอยู่เสมอชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของ วันที่ 27 นั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ในด้านของอารมณ์และก็ชีวิตในด้านการทำมาหากินนั้นชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้ จะมีโอกาสที่สดใสจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือว่าจะเปิดกิจการเป็นของท่านในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นกิจการเล็กหรือว่ากิจการใหญ่ๆท่านก็จะบริหารได้อย่างเรียบร้อยงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมานั้นจะมีปรากฏให้ท่านได้เห็นเด่นชัดบางชิ้นบางส่วนงานบางอย่างก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากรวมถึงในด้านที่ดีผลงานของท่านนั้นก็สุดซึ้งใครเห็นใครก็ตะลึงถามหาในด้านฝีมือของท่านนั้นก็จะเป็นเอกเรียกว่าเป็นหนึ่งในสังคมที่จะต้องยอมรับชาวราศีพฤษภนั้น ในช่วงนี้ในเรื่องของการงาน ก็ถือว่าท่านทำงานได้ดิบได้ดีจะมีงานเข้ามาหาตัวท่าน อยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักงานเบางานรับจ้าง หรือว่างานส่วนตัวนั้น ก็จะมีปรากฏให้เห็นเด่นชัด งานและเงินก็จะติดตามมาพร้อมๆกันชาวราศีพฤษภนั้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงนี้ ท่านก็จะมีบริวารและก็จะมีลูกน้อง อีกมากมาย ชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีๆของชาวราศีพฤษภไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นการค้าขายไม่ว่าจะขายอะไร หรือว่าท่านจะเดินขายหรือว่าตั้งร้านค้าขายของก็จะขายดิบขายดี แต่ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้น ก็จะต้องมีเวลาที่จะออกเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางท่านนั้นก็ไปเช้ากลับ ไปเช้าเย็นกลับหรือว่า ไปค้างคืนก็มีในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องการทำงานท่านมีความมนะมุ่งมั่น ไม่ว่าจะเป็นงานใกล้งานไกลงานที่ไหนท่านไปทำได้ทั้งนั้นบางทีบางครั้งเจ้านายส่งให้ไป แทนตัวไปทำงานแทนตัวท่านก็ไปท่านไม่เคยรังเกียจแม้แต่งานเล็กหรือว่างานใหญ่ท่านก็เต็มใจไปทั้งนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภทุกท่านถ้าหากว่าท่านใดมีกิจการ สำหรับส่วนตัวของท่านในช่วงนี้ท่านก็จะเปิดกิจการของท่านที่ดีค้าขายก็ถือว่าท่านจะเป็นผู้ที่สร้างผลงานดีและจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านเองถ้าหากว่าท่านค้าขายไม่ว่าจะเป็นขายของเล็กของใหญ่ขายใกล้ขายไกลที่ไหนจะเป็นโอกาสทองของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้การค้าขายการทำมาหากินก็ถือว่าคล่องตัว ท่านจะมองเห็นในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นท่านจะมองเห็นในเรื่องของการหาเงินหางานจะแลเห็นทะลุปุโป่งท่านเป็นคนที่มีไหวมีพริบที่ดีและอาจจะมีคนนิยมยกย่องให้ท่านนั้นได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกต่างหากในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีพฤษภนั้นจะทำอะไรก็จะถูกอกถูกใจบรรดาผู้ที่พบเห็น ในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นก็จะมีเสน่ห์อยู่ในตัวของท่านใครเห็นใครก็ชื่นชม ใครเห็นใครก็นิยมยกย่อง อาจจะอยากจะจับจองถ้าหากว่าเราเป็นคนที่เรียกว่า เจ้าชู้หรือว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่องการ เจ้าชู้หรือว่าเป็นคู่ ครองหรือว่าเป็นคนที่ชอบหาคู่ครองชอบเปลี่ยนคู่ครองอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นโอกาสดีแต่ก็ขอร้องให้ชาวราศีพฤษภนั้นอย่าปฏิบัติตัวในแง่ที่ไม่ดีอย่าเป็นคนเจ้าชู้ให้เป็นคนที่รักจริงทำจริงทำอะไรทำจริงอันนี้ชาวราศีพฤษภนั้นก็จะมีความสุขความเจริญที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยทำมาในเมื่อครั้งก่อนนั้นมันก็จะยุติลงในช่วงนี้แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีพฤษภนั้นจะพบกับความสุขความเจริญที่ดี ท่านจะคิดอะไรก็จะได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่ารวมกันเป็นแก๊งเป็นคณะ อันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องการพูดการจา อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ในช่วงของวงการต่างๆในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระวังในด้านคำพูดคำจาไว้ให้ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ถ้าหากว่าท่าน ไปติดต่อในเรื่องการงานไม่ว่าท่านไปติดต่อไว้แล้วหรือเพิ่งจะเริ่มไปติดต่อในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะได้งานทำ จะเป็นงานที่ดีมีศักดิ์มีสีใครเห็นใครยกย่องใครเห็นใครก็ชื่นชมในเรื่องของการทำงานของท่านท่านจะทำงานเป็นจุดเด่นตามที่ท่านได้แลเห็นไว้ในช่วงก่อนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบทำงานลุยทำงานอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสเหมาะของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภทุกท่านถ้าหากว่าในช่วงนี้ท่านจะทำบุญทำทานหรือว่าจะทำการงานการกุศลอะไรต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภถ้าหากว่าท่านทำเกี่ยวกับว่าทำบุญ หรือว่าจะไปทำทานปล่อยสัตว์น้ำสัตว์บกอันนี้ก็จะถือว่าอยู่ในจุดที่ดีของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้การเที่ยวก็ดีหรือว่าการคบปะสังสรรค์อะไรในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะไปมีเรื่องมีราวกับคนอื่นก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ให้ชาวราศีพฤษภนั้นจงระมัดระวังกันไว้ให้ดีในเรื่องของการมีปากมีเถียงกันในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นคงปฏิบัติได้ดีในช่วงนี้ในเรื่องของการเงิน การเงินวันนี้ก็อาจจะมีคนอื่นหรือว่าคนภายนอกเข้ามาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนหรืออีกอย่างหนึ่งจะมาขอทุนเอาไปลงทุนของเขาอันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะว่าการเงินการทองนั้นอาจจะไม่เข้าใครออกใคร บางทีเราให้เขาไปด้วยความเสน่หาแต่เขาให้ เรากลับมานั่นก็คือความชอกช้ำหรือว่าความเจ็บช้ำน้ำใจบางทีเราไปทวงเขาเขาอาจจะโวยวายใส่ตัวกับตัวเราก็ได้ในช่วงนี้บางทีบางครั้งเงินทุกบาททุกตังค์เราให้เขาไปเขาหยิบเขายืมไปแล้ว เราจะไปทวงคืนก็ไม่ได้พอเราไปทวงก็เกิดเรื่องเกิดราวหน้าฟั่มหน้างออีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศี พฤษภนั้นพยายามอย่าให้ใครเขาหยิบเขายืมอาจจะเป็นการดีในช่วงนี้ถ้าเราให้เขาไปแล้วเราจะกลุ้มใจไปจนวันตายในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้น ดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นไม่ว่าจะทำงานหนักหรือว่างานเบางานรับจ้างอันนี้ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในช่วงของวันที่ 27 นั้นดาวพระพุธที่จะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎอันนี้อีกอย่างหนึ่งจะทำให้ชาวราศีพฤษภ นั้นต้องคอยระมัดระวังในเรื่องการทำมาหากินถ้าหากว่าท่านจะทำมาหากิน หรือว่าไปร่วมลงทุนกับใครอันนี้ต้องระวังให้ดีเชียวในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ท่านอาจจะพบกับความผิดหวังก็เป็นไปได้ก็ขอให้ชาวราศี พฤษภนั้นที่ฟังเหล่านี้โปรดจงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้ว บางทีบางครั้งก็ไม่เกิดกับ ผู้ดักผู้ใดหรือว่าผู้คนคนไหนก็แล้วแต่อาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ แต่บางทีบางครั้งอาจจะไปเกิดกับอีกหนึ่งคนหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ชาวราศี พฤษภนั้นต้องคอยระมัดระวังกันให้ดีในช่วงนี้ จะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นพบกับสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่สิ่งที่ดีๆก็มีในช่วงของ เดือนกรกฎาคมในช่วงของที่จะสิ้นเดือนเดือนนั้นก็จะถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโชคมีลาภช่วงของเดือน กรกฎาคมปลายเดือนนั้นจะมีโชคมีลาภชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนั้นจะเสี่ยงโชคก็จะได้รับเงินก้อนโต จะทำอะไรในช่วงนั้นก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่านทั้งนั้นก็ขอให้ชาวราศีพฤษภนั้นตั้งอกตั้งใจจะทำอะไรจะเป็นผลดีจะเป็นผลสำเร็จในทางนั้น ในเรื่องของโชคลาภก็มีเรื่องการเงินก็ดีความรักก็ดีการงานก็ดีในช่วงนี้ก็ขอสรุปให้กับชาวราศีพฤษภนั้นจงมีความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรก็ขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านนึกก็ขอให้ทุกท่านโชคดีฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดี